พรุ่งนี้แฟนไอจากกรุงเทพจะมาหา ให้ทุกคนเรียกเดียว่าคุณเดียนาเราก็บอกว่าบ้านเนี่ยเป็นโฮมสเตย์ส่วนตัวนะจ๊ะ
ค่ะค่ะคุณเดียมาจังไดค่ะ นัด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 
แล้วก็เก็บไปให้หมดเลยนะ มันเหม็น
จ้ะเข้าใจแล้วจ้ะลูก
หืม ลูก ตันตะระรันตันตันตะระรันตันตันตะระรันตันตัน ตันตะระรันตันตัน
โอ้ยอีนัด มึงนี่เอาไงเลยเนาะนับมือแต่ละมือนี่อุ้ยกูเห็นนี่
ยังไงคะคุณแม่
เบิ่งดูนี่ยังนี่แต่งโตนี่ฮะ
อ้าว fashionista จากตลาดโรงเกลือค่ะคุณแม่ค่ะ
โกนหัวมากกูก็ว่าเป็นพระ
Oh my god Lucas World so hot very hot Mom I have money หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
นี่นางเดียแกเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพไม่ได้กลับมาจากอเมริกาอย่าทำตัวกระแดะไปหน่อยเลย
What พี่มัน buffalo ควายอะที่อยู่ทุ่งนาหน้าบ้านเวอร์ ตามเทรนเด็กสยามได้ยังไงอะ
เศร้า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 สูสิมาทะเลาะกันเฮ็ดหยังนัดโอนเงินให้น้องมันแน่ถือว่าแม่ขอ
แม่
อืม
เรียบร้อย
Thank you นะจ๊ะพี่ชายอุ๊ย พี่สาว ไอขอตัวไปเดินเซ็นทรัลก่อน ตามจริงก็ไม่ค่อยอยากกลับมาบ้านนอกแบบนี้สักเท่าไหร่หรอก อาหารมันชั้นต่ำอะแต่ก็ต้องทน พรุ่งนี้แฟนไอจากกรุงเทพจะมาหา ให้ทุกคนเรียกเดียว่าคุณเดียนาเราก็บอกว่าบ้านเนี่ยเป็นโฮมสเตย์ส่วนตัวนะจ๊ะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ Mom
หน่อยอีนางเนียหน้าหน้าถีบสิมึง แม่ดูมันสิมาสั่งพวกเราอยากลองเป็นคนใช้อ่ะ
เออสร้างน้องมันเถอะน้องมันก็ไม่ได้ไม่เฮ็ดอิหยังให้เดือดร้อนว่าแต่มึงน่ะฝ้าวเฮ็ดงานบ้านให้แล้วแล้วก็ไปตลาดไปเตรียมโตซื้อของมาต้อนรับแขกเข้าใจบ่
ค่ะคุณแม่ค่ะได้ค่ะ
ไปไปไป แต่งตัวนี่บ่ย่านห้วยแลนขวิดบ่ฮึ กูเงิดมึงเนาะ
Honey โอ๊ย มาแล้วเหรอคะที่รัก I miss you so much.
คิดถึงเหมือนกันครับ
แหมกอดแต่ผู้ไม่กอดเพื่อนเลยนี่ยะ ว่าแต่นี่ บ้านใครเนี่ย
บ้านโฮมสเตย์ของไอเอง พอดีว่าคุณพ่อคุณแม่ไปต่างประเทศก็เลยต้องอยู่กับป้าคนใช้อ่ะ
อืม ที่นี่น่าอยู่ดีเหมือนกันนะครับ
งั้นเราเข้าไปข้างในกันก่อนเถอะค่ะนนท์ว่าแต่บ้านเดีย เอ่อโฮมสเตย์มายากไหมคะ darling
ไม่ยากเลยครับ พอดี นนท์มีกระเป๋ามาเตรียมหลังรถเลยอ่ะ คุณเรียกคนใช้มาช่วยยกได้ไหม
ได้ค่ะ นัด นัด มาแบกของให้คุณนนท์หน่อยสิ
ใครจะแบกไม่ทราบ มีมือมีตีนก็แบกเองสิ
What นี่ตัวอะไรอ่ะ คนใช้เหรอ
ใช่ พอดีนางชอบแต่งตัว แล้วก็ ทำนิสัยกากันกับฉันอะ พ่อแม่ไม่สั่งสอน
มันจะมากไปแล้วนะเดีย
ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ เข้าไปในบ้านกันก่อนนะอืมอาหารเย็นหมดแล้วอะไปค่ะนนท์
จะว่าไปคนใช้เธอนี่น่ารักดีนะ
เธอเอาไปใช้ไหมล่ะ อาหาร low class แบบนี้แล้วนนท์จะกินได้ยังไงอะ ป้า อีป้ามาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยค่ะค่ะคุณเดียว่าจังไดค่ะเสียวอีหยังเพิ่มเติมค่ะเดี๋ยวป้าเฮ็ดให้
นี่ป้าคนนี้เหรอครับที่ทำกับข้าว
ใช่ค่ะ ฉันขอสั่งให้ป้าไปทำสปาเกตตี้ผักโขมอบชีสหรือไม่ก็พิซซ่าฮาวายเอียนมาเดี๋ยวนี้เลย
แถวนี้ไม่มีหรอกค่ะ ชิดชีดติดตี้อินเอียนอะไรอ่ะเมียตีนเป็ดตีนไก่เอาไหม
นัด เออ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่มีเดี๋ยวแม่ก็เฮ็ดอย่างอื่นให้กิน
เดี๋ยว
เฮ้ย นัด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 โอ้ยใจเย็นๆลูกเศร้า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 
เลิกพูดภาษาอีสานได้แล้ว มันฟังไม่รู้เรื่องน่ารำคาญแล้วก็เก็บไปให้หมดเลยนะมันเหม็น
จ้ะเข้าใจแล้วจ้ะลูก
หืม ลูก
เออ ไม่มีเอียงแล้วค่ะคุณ
ป้าครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
นนท์
บ่บ่เป็นหยังดอกค่ะคุณ ป้าเก็บได้จ้ะ คุณนั่งถ่ากินข้าวเลย
เออนี่แกสองคนระหว่างรอเนี่ยเราไปเดินชมบรรยากาศทุ่งนากันไหม
โอ้ย มัน so hot มันร้อนมากนะรู้ไหมเผลอๆโดนควายขวิดไม่รู้ด้วย
โอ้ย don't care ค่ะทฤษฎีควายขวิดอะไม่มีอยู่จริงหรอก
<laughs> ก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้เป็นช่วงระหว่างรอกินข้าวไง
ถ้านนท์ว่าอย่างนั้นก็ไปค่ะ
ไปครับ
แม่ทำไมปล่อยมันทำแบบนี้อะแม่
เออสร้างน้องมันเถอะ ว่าแต่ น้องมันอยากกินสปาเกตตี้อาหารฝรั่ง แม่เฮ็ดบ่เป็นแหม
นางเดียน่าต้องเจอดีสักวัน
สดชื่น บรรยากาศดีเป็นบ้าเลยจริงไหมจ้าสาวๆ
โอ้ยอากาศดีบ้าบอเลยล่ะดูสิเนี่ยร้อนเหมือนซ้อมตกนรกเลยอะ
ใช่ ดูสิ ผิวฉันเสียหมดเลยแก ไม่น่ากลับมาบ้านนอกกระจอกกระจอกแบบนี้เลย
ไม่อยากกลับก็ไม่ต้องกลับไม่รู้จะกลับมาทำไมให้ลกหูลกตา
แหม คนใช้บ้านแกนี่มันปากดีจริงๆน่าตบจังเลย
ก็เข้ามาตบสิ
เออใจเย็นๆก่อนครับคุณแล้ว คุณนัทมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิก็มีกับอีนางเดียนี่ไง
มีอะไรก็คุยกันตรงนี้ที่อื่นมันร้อน
แกแน่ใจนะว่าจะให้คนอย่างฉันคุยตรงนี้
เออ ไปที่อื่นก็ได้ น่าเบื่อ ไง มีอะไรก็ว่ามา แกนี่นะ อยากให้ฉันเสียหน้ามากเลยไง
แกทำสันดานแบบนั้นกับแม่ทำไม
สันดานอะไร ฉันก็แค่ให้แม่ทำอาหารฟาสต์ฟู้ดแบบที่ฝรั่งกินให้ ก็แค่นั้น
ก็ที่แกปาของใส่แม่เมื่อกี้นี่ล่ะ
ฉันไม่เกี่ยวนะ
ถ้าแกจะลืมกำพืชตัวเองแบบนี้ไปตายแล้วเกิดใหม่กับครอบครัวที่รวยๆเลยไหม
อีนัท ปากดีนะ เงียบไปเลย
ทำไม สูงส่งนักเหรอเดี๋ยวฉันจะทำให้แกเห็นดาวเลยคอยดู
อย่าเลยนะคุณนัทหยุดหยุดนะคุณนัทหยุดก่อนนะครับคุณนัท
คุณนนท์จะห้ามทำไมคะจนกว่ามันจะไปยอมขอโทษแม่
ขอโทษแม่
นางเดีย แกไปขอโทษแม่เดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับคือผมงงอะครับ คุณสองคน
ฉันกับเดียเป็นพี่น้องกันค่ะ แล้วแม่บ้านคนนั้นเนี่ย เป็นแม่ของฉันกับเดีย
หุบปาก
หุบปากงั้นเหรอจะยอมไปขอโทษแม่ไหม
ไม่ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ได้ทำผิด เดียน่าแต่นั่นมันแม่ของเดียน่าเลยนะ เดียน่าทำกับแม่ของตัวเองอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ใช่ถึงฉันจะไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นอีสานก็เถอะแต่เราก็มีแม่คนเดียวนะเดีย
แม่ แม่ร้องไห้ทำไมอะคะ
น้องไม่อยากกินอาหารฝรั่งแม่เฮ็ดให้มันบ่เป็นจักแม่เฮ็ดจั่งใด
โอ้แม่ แม่ไม่ต้องเครียดนะคะ อาหารอีสานที่แม่ทำเนี่ยแซ่บอีหลีมากเลยนะคะแม่
เดียน่า คุณดูสิ แม่คุณน่ะรักคุณมากแค่ไหน
ใช่ ถ้าฉันมีแม่กับพี่ชายดีๆแบบนี้นะ ฉันคงมีความสุขน่าดูเลยอะ
ไปขอโทษแม่เธอเดีย
แม่ หนูขอโทษนะ แม่อย่าเสียใจนะ หนูรู้แล้วอะว่าแม่รักหนูแค่ไหน
แม่รักเรามากเลยนะ แม่ยอมทำงานลำบาก เพื่อให้น้องเรียนสบาย ได้กินดีอยู่ดีอะ
พี่นัท แม่ หนูขอโทษที่หนูลืมกำพืดตัวเอง ต่อไปนี้หนูจะเป็นคนดีของแม่ แล้วก็พี่นะ
พวกหนูก็ต้องขอโทษพี่นัทแล้วก็ขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะ
ถ้างั้น ผมว่าพวกเราไปทำกับข้าวกันใหม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเอง
แม่ขอบใจทุกคนนะลูกเด้อที่เข้าใจความเป็นคนบ้านนอกของแม่
ครับ
ไปกันเถอะพี่นัท
นัตตีค่ะเดียน่า เมื่อกี้ก็ทีนึงแล้วนะคะ อย่าต้องให้ซิดโกรธนะคะ
จ้าพอสอ
โอ้
พี่นัตตี
น้ำตาไหล
คนเราอย่าลืมกำพืดตัวเอง หากเราลืมตัวตนที่เป็นเราไป คนรอบข้างอาจจะเสียใจในสิ่งที่เรากระทำไปก็ได้
ตันตรันตัน
เราไปเดินชมบรรยากาศทุ่งนากันไหม
โอ้ยมัน so hot มากนะรู้ไหมเผลอๆควายขวิดเอาไม่รู้ด้วย
อ่ะโอ้ยมัน so hot มากรู้ไหมมันร้อนมากอ่ะ
มันร้อนมากแปลให้เขาด้วย ไง มีอะไรก็ว่ามา แกนี่นะ อยากให้ฉันเสียหน้ามากเลยไง
อีกนิดนึงเดินถอยหลังนิดนึงเดียไม่อย่างนั้น
ถอยหลัง โอเค ค่ะ
แล้วเราเมื่อกี้หมุน หมุนผิดด้านนะคะ อ่า
หมุนหมุนด้านไหน หนูหมุนด้านนู้นเหรอ ได้